สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ เราจะมาแนะนำ tool ตัวหนึ่งนะคะ ชื่อว่า Tool Consolidate นะคะ ไม่แน่ใจว่าเพื่อนๆเอ่อเคยใช้ tool ตัวนี้กันหรือเปล่านะคะ หลายๆ คนอาจจะเคยใช้แล้ว แต่ถ้าสมมุติคนที่ยังไม่เคยใช้นะ เดี๋ยวเราจะมาสอนกันในคลิปนี้นะคะว่า tool ตัวนี้เขามีความสามารถพิเศษยังไงกันบ้างนะคะ แล้วเอ่อการทำงานของเขาเนี่ยเป็นยังไงนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วอะค่ะเอ่อ tool ตัวนี้เขาอะจะช่วยนำข้อมูลอะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลเดือน Jan เอง ข้อมูลเดือน Feb เองนะคะ หรือว่าข้อมูลเดือน March หรือ April เนี่ยค่ะ ซึ่งจะเห็นได้ว่าชุดข้อมูลทั้ง สี่ เดือนเนี่ยเขาอยู่ต่างตารางกันน่ะนะคะ ก็เอ่อความสามารถของเขาก็คือสามารถที่จะนำอ่าชุดข้อมูลทั้ง สี่ ตารางเนี่ยที่อยู่แตกต่างกันเนี่ยมารวมกันอยู่ในพื้นที่ที่เราต้องการมาสรุปนะคะได้นะคะ ซึ่งเอ่อความสามารถพิเศษของเขาเนี่ยคือไม่ว่าเขาจะอยู่เอ่อในชีตเดียวกันหรือว่าต่างชีตกันหรือต่างแฟ้มกันก็ได้นะคะ ก็สามารถที่จะนำมารวมกันได้เช่นเดียวกันนะคะ บนพื้นที่ที่เราอยากจะมาสรุปข้อมูลนะคะ งั้นเดี๋ยวเราลองมาดูกันเลยดีกว่าค่ะว่าเอ่อการทำงานของเขาเนี่ยเป็นยังไง แล้ววิธีการทำเนี่ยทำยังไงนะคะ โอเคค่ะ ให้เพื่อนๆนะคะมาที่ Data นะคะ แล้วก็ Tool ตัวนี้นะคะ ชื่อ Consolidate เนี่ย Tool ตัวนี้เลยค่ะ ไอคอนแบบนี้เลยที่เรากำลังพูดถึงอยู่นะคะ ก็ให้เพื่อนๆนะคะกดเลยนะคะ จากนั้นตัวเอ่อ reference นะคะ ให้เพื่อนๆเนี่ยมาเลือกตั้งแต่เอ่อหัวของตารางนะคะ จนถึงเอ่อข้อมูลของในตารางนี้นะคะ หลังจากนั้นก็ add นะคะ แล้วก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนเอ่อจนครบนะคะ ตามเดือนที่เราต้องการนำไปสรุปนะคะอ่าแล้วก็กด add นะคะ โอเค เมื่อเราเอ่อเลือกนะคะ ชุดข้อมูลเนี่ยแต่ละตารางเนี่ยทั้ง สี่ ตารางมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เพื่อนๆมาติ๊กที่ Top Row แล้วก็ Right Right Column นะคะ แล้วก็กดโอเคอ่ะเราก็จะเห็นได้แล้วนะคะว่าเอ่อความพิเศษของตัว Tool Consolidate เนี่ยได้นำข้อมูลทั้งหมดนะคะ สี่ ตาราง ซึ่งเป็นตารางที่ถูกแยกกันด้วยนะคะ มาลงในเอ่อข้อมูลหรือว่าพื้นที่ที่เราต้องการให้เขามาสรุปผลอยู่นะคะ ก็จะได้ข้อมูลตามนี้นะคะ นี่แหละค่ะคือความพิเศษของเอ่อ Tool Consolidate นะคะ หวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ